ผมเคย ผู้ไม่เอาตัวเมียตัวนี้ตัวเมียไม่เอาตัวผู้ตัวนี้นะก็มีการ
เพราะว่า วัตถุประสงค์เรามันชัดเจน
เห็นไหม
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมบก.รันนกแข่งนะฮะจะมาที่บ้านคนรักนกแห่งหนึ่งซึ่งเขาหลงไหลในน้ำเสียงนกบินหลามากๆเลย เขาเลี้ยงมา10 กว่าปีแล้วครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่านกตัวนี้จะมีคนเลี้ยงมานานซึ่งจริงๆกระแสนิยม เรื่องนกบินหลาตัวนี้แข่งกันมา 2-3 ปีเองแต่ว่าได้มี กลุ่มหนึ่งที่เขาอนุรักษ์มานานแล้ววันนี้เองนะครับผมจะมา ท่านผู้ชมมารู้จักกับพี่ต่ายชมรมรักบินหลานะครับผมไปรู้จักกับพี่ต่ายกันเลยครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ผมต่ายรักบินหลาครับ
มาทราบว่าพี่ต่ายนี่เลี้ยงมา10 ปีแล้วใช่ไหมครับผม
ก็ 10 กว่าปีละ
ครับผม
เริ่มแรกเลี้ยงก็คือเพื่อนเอามาให้แล้วสมัยก่อนที่เอามาให้ตอนนั้นนกหางยาว10 กว่านิ้วนะ
ครับผม
แต่ตอนนั้นล่ะเรายังรู้สึกว่า ไม่รู้สึกถึงความมีค่าของมันเนี่ยไอ้นก10 กว่านิ้วเนี่ย จนพอนกตัวนั้นมันตายไป
ครับ
แล้ว มันหาไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
ผมพยายามจะหานกแบบนั้น10 กว่านิ้ว11 นิ้วประมาณ11 นิ้ว12 นิ้วเนี่ยมันหาไม่ได้
ครับผม
ก็เลยมีความคิดว่า อยากจะเพาะพันธุ์อยากจะเลี้ยงเพราะว่าด้วยความที่ว่าชอบหลงไหลในเสียงมัน
ครับ
ลีลาการเล่นเวลาเขา ร้องเพลงลบอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อลีลาเขาสวยงามดุดันอะไรเงี้ย
ครับผม ก็เลย จากนั้นก็เลยหันเหเข้ามาสู่การเพาะพันธุ์เลยไหมครับ จากเลี้ยงธรรมดาก่อนครับ
ใช่ก็ค่อยๆค่อยๆศึกษามาก่อนเลี้ยงแล้วก็ค่อยศึกษาก็ถามพรรคพวกบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็ถามอาจารย์บ้าง
อืม
อาจารย์ที่เรารู้จักบ้างอะไรเงี้ย
ครับผม
นะฮะ
อืม
ก็ช่วยกันแนะนำแล้วก็ เอามาเริ่มเพาะพันธุ์เริ่มแรกๆก็ไม่ค่อยได้ผลหรอก ก็ ค่อยๆศึกษาพอมีประสบการณ์ก็ดัดแปลงไปเรื่อยอย่างกรงเมื่อก่อนนี้กรงไม่มีสแลนไม่มีต้นไม้มันก็ร้อนอะไรเงี้ยเราก็ค่อยดัดแปลงมาเอาสแลนมากั้นขึงต้นไม้ให้มัน
มีความเป็นธรรมชาติครับผม
ใช่มีความเป็นธรรมชาติพอเราเริ่มศึกษาปุ๊บเราก็จะรู้แล้วกางเขนดงมันเป็นนกป่า
ครับ
ซึ่งทำยังไงก็ได้ให้มันเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุด
อืม
ใช่ไหมแม้กระทั่งอาหาร ที่อยู่
ครับ
ใช่ไหมบรรยากาศ
ครับ
เนี่ยบรรยากาศแวดล้อม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอความรู้จากแล้วก็ประสบการณ์จากพี่ต่ายกันแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศที่สถานที่เลี้ยงนกของพี่ต่ายกันเลยครับผม
อ๋อเชิญเลยครับ
หยวกหางโยงหางยาวเนี่ยตอนนี้ ส่วนใหญ่ นกเพาะใน
อะไรก็ได้ที่สะดวกอะครับไม่ขาดไม่ขาด แต่จังหวะช่วงนี้นกมันพ้นฤดูผสมพันธุ์แล้วล่ะนกมันลูกนกมันอะ
ครับ
ที่
เห็นว่าเราสามารถ เพาะพันธุ์พวกอาหารนก คือให้มันมีกินแบบอุดมสมบูรณ์ได้แล้วเพาะแบบง่ายๆด้วยเดี๋ยว ของพี่ต่ายนี่เพาะอะไรไปบ้างครับมีเลี้ยงอะไรไปบ้าง
ก็มีเพาะจิ้งหรีด
อืม
เคยโพสต์ลงในเว็บคือเพาะจิ้งหรีดโดยใช้ไอเนี้ยชั้น เป็นพลาสติกเนี้ย
เหมือนชั้นเก็บเขาเรียกว่าคอนโด
เรียกคอนโด ผมเรียกคอนโด
ชั้นเก็บของ <laughs> ครับผม
ที่เพาะมาหลายปีแล้ว เพราะว่าที่สำคัญที่สุดในการเพาะนก กางเขนดงเนี่ยก็คืออาหารสด
ครับ
ใช่อาหารสดนี่เป็นหลักเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่อาหารเม็ดนะ
ครับ
อาหารสดไม่ว่าจะหนอนจิ้งหรีดไส้เดือนปลาเนี่ย สำคัญที่สุด
อืม
มันจะทำให้นกเนี่ย มีอะไรสมบูรณ์พันธุ์
ครับคือหมายถึงว่า นกบินหลาเนี่ยมีความต้องการโปรตีนจากสัตว์ ใช่ไหมครับสำคัญที่สุดเลย
ใช่ ใช่
ครับผมเพราะว่าสัตว์บางชนิดจะ ต้องการโปรตีนจริงแต่อาจจะเป็นจากพืชหรือว่าจากอย่างอื่นใช่ไหม
กางเขนดงจะเป็นนกที่กินแมลง เป็นหลัก
อืมกินแมลงครับกินสัตว์เป็นสัตว์เล็กเป็นหลักว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ไม่ได้กินพืช ใช่เวลาเขาอยู่ในธรรมชาติเขาจะกินนี่นะพวกลูกกบลูกปลาลูกเขียด
ครับ ครับที่มีในธรรมชาติ
ฮะหนอน หนอนไส้เดือนอันนี้เขาจะกินประเภทนี้จะไม่ได้กินพวกเมล็ดพืชเหมือนพวกหัวจุก
อืมครับฉะนั้นเราก็ต้องมีอะไรให้เขา
อืม ใช่ใช่
แบบว่าหลากหลาย
ครับ
แล้วก็มีอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับผม งั้นจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูความเพาะอีกที่หนึ่งข้างบนครับผม
ฮะ
ตรงนี้เลยครับต้องขึ้นไป
ได้ได้เชิญ ต้องอันนี้ต้องลดผลหน่อยนะ
<laughs> ครับผม โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้ครับ ท่านผู้ชม เหนื่อยเอาการ <laughs> โอ้โห ครับผม
กรงนี้จะเป็นกรงที่ทำให้เลียนแบบธรรมชาติมากที่สุด ทั้งความชื้น
ก็คือ ครับผม
ทั้งร่มเงาทั้งบางไพรอะไรเงี้ยจะทำให้เลียนแบบธรรมชาติมากที่สุด
ก็คือเอาหลักๆก่อน คือ นกบินหลาเนี่ยมันจะชอบมีความชื้นมีแสงแดด
ใช่ ใช่
มีร่มเงาจากต้นไม้
ใช่ครับ
ครับผมมีอะไรนอกนี้
อ่า
จากนี้ครับ
ก็ คือ กางเขนดงมันเป็น นกป่าที่ระวังมันจะระวังตัวมากเวลาเข้าคู่
ครับ
ใช่ไหมฮะเราต้องมีระวังภัยให้มันบังอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อไม่ให้มันตื่น
ครับ
เวลาเขาฟักลูกเนี่ยเขาก็จะระแวงคนถ้าเราไปโล่งๆเกินไปมันก็จะไม่ นกมันบางทีเวลาฟักออกมาเนี่ยมันจะคาบลูกทิ้งก็ได้ถ้ามันตกใจ
ครับ
นะฮะ แล้วก็ความชื้นนี่มีผลต่อการฟักไข่
อืม
การฟักไข่เนี่ยการเวลาไข่ออกมาเนี่ยถ้ามันไม่มีความชื้นเนี่ยบางทีมัน ติดเปลือกออกมาก็มี แม่มันคาบทักเปลือกมาทิ้งเนี่ยจริงๆมันคาบออกมาทั้งตัวลูกเลยนะถ้าไม่มีความชื้นพอเนี่ยเปลือกมันจะไม่ร่อนจากตัวนก
อืม ครับ
แล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันก็ต้องทำให้นกมันอยาก ผสมพันธุ์ด้วย
ครับ
นะฮะ
คือบรรยากาศก็ต้องดีคือสะอาด
ใช่
ลมพัดผ่าน
ใช่
ครับผมอากาศ
ของผมความชื้นเนี่ยผมจะ control ด้วยสปริงเกอร์ข้างบนเนี่ย
สปริงเกอร์อยู่ข้างบนใช่ไหมครับผม
ใช่แล้วก็ข้างล่างก็มี สปริงเกอร์
ครับอาหารก็ต้องใส่ไว้ตลอดใช่ไหมมีไม่ให้ขาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ขาดไม่ขาด แต่จังหวะช่วงนี้นก มันพ้นฤดูผสมพันธุ์แล้วล่ะนกมันเริ่มถ่ายขนกันแล้วล่ะเนี่ยตัวผู้ก็เริ่มถ่ายขนแล้ว
คู่นี้เป็นยังไงครับพ่อแม่พันธุ์คู่นี้มายังไงมาจากสายไหนอะไรยังไงลองอธิบายหน่อย
ตัวเมียเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามาจากที่ไหนเพราะเป็นอ๋อตัวเมียใช่ตัวเมียตัวนี้เป็นนกของอาจารย์สุชาติ
อ๋อสมุยฟาร์มใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
จากน่านนะฮะ
ใช่
ครับผม
ตัวผู้นี่รู้สึกจะเป็นนกสุไหงโกลก
อืมครับผม
นะฮะ
แล้วผลผลิตได้ยังครับปี
ชื่อ ได้แล้วคู่นี้ได้มา 4-5 ตัว 4-5 ตัว
อืม ครับ แล้วลูกออกมาเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้
คอกนี้ลูกจะปากเบา
อืม
แต่ว่าสรีระจะไม่ใหญ่มาก
ครับ อืม
ลูกปากเบา
ครับ
เท่าที่สังเกตมาจากคอกแรกที่เขาได้มานะตัวผู้เนี่ยจะปากเบาบนยืนบนตลอด
ครับ
แม้ขนาดผมเคย เอานกของ ชุดนี้นะฮะลูกนกมันอะ
ครับ
ที่เอาไปโชว์ที่สัมพานอะที่ไงคุณตุ้ยก็เคยไป
ครับ
อันนั้นอะขนาดแขวนไว้เป็นลูกลายเนี่ยมันก็ยังยืนบนเลยตอนนั้นในเป็นลูกลายเอง
อืมขนาดแค่เป็นลูกลายก็บ่นแล้ว
ใช่
ครับ
พี่นเรศยังชมเลยว่าโอ้ลูกนกชุดนี้ร้องเก่งคือจริงๆอ่ะ มันก็ สายเลือด มันใกล้เคียงกับไอ้คอกโน้น
ครับ
ไอ้ตัวที่ว่า
ได้ถ้วยตัวนั้นนะตัวที่แข่งแล้วติดถ้วยแล้วครับผมแล้วอย่างนี้ในช่วงถ่ายขนอย่างเงี้ย
ใช่ ใกล้เคียง
ดูแลยังไงฮะนกพ่อแม่พันธุ์ต้องแยกไปถ่ายหรือว่าให้รวมถ่ายอย่างเงี้ยฮะ
ปกติ แล้วเนี่ยต้องแยกเพราะบอกว่าเนี่ยเวลานกถ่ายขนตัวผู้เนี่ยนกถือว่าตัวผู้ถ่ายเนี่ย
ครับ
เขาจะก้าวร้าวใช่ไหมแต่ว่าผมจะลองดูเพราะทุกปีเนี่ยผมจะแยกแต่ปีนี้ผมจะลองดูลองไม่แยกดูว่าเขาจะอยู่กันได้ไหมใช่ไหมถ้าอยู่กันได้เนี่ยผมก็จะปล่อยยาวเลย
อืม ครับ
ปล่อยยาวเลยให้เขาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยยันพอเขาสมบูรณ์แล้วเขาก็จะ
ผสมกันเองโดยธรรมชาติ
ใช่โดยที่เราไม่ต้องไปจับเลือกคู่ให้เขาอีกทีหนึ่ง ผมว่าถ้าจับแยกออกมาเนี่ยพอจะเข้าไปอีกทีหนึ่งเนี่ย มันเป็นการยากพอสมควรเวลามัน ตัวผู้ไม่พร้อมตัวเมียไม่พร้อมหรือมันอาจจะเลือกกันอีกทีอย่างเงี้ย
อืมครับ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแนวว่าปีนี้ให้อยู่รวมกันไปเลยครับผมจนให้มันสมบูรณ์ใช่ไหมครั่บ
ก็คืออยากจะทำคู นี้ต่อเนี่ยถ้าผมอยากทำคู่นี้ต่อผมจะลองทดลองดูว่าลองปล่อยให้ยาวไปให้มันอยู่ยาวเลย
ครับ
ดูซิว่าเขาจะอยู่ด้วยกันได้ไหมแล้วเราก็คอยสังเกตดู ว่าตัวผู้มันก้าวร้าวจริงไหมมันไล่ตีตัวเมียไหมแต่เท่าที่ดูมามันก็ปกตินะ
ครับ อืม
ก็อยู่กันได้
ครับ แล้วอย่างเงี้ยกี่วันพี่มาดูแลครั้งหนึ่งเพราะว่า
ทุกวัน
อ๋อขึ้นมาทุกวันเลยถึงแม้ว่าจะมีอาหารมีอะไรทุกอย่างครบ
ทุกวัน ทุกวัน ใช่ทุกวัน
แต่ว่าก็ต้องมาดูแลทุกวัน
มาแล้วก็ มาดูเนี่ยก็ต้องคอยดูจริงๆอย่างน้อยๆต้องมีให้เขาครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมสังเกตมีอะไรบ้างที่อ๋อพฤติกรรมเลยนะครับนั่ง
ดู พฤติกรรม ดูพฤติกรรมมันช่วงเนี้ยที่นกมันถ่ายขนดูพฤติกรรมมันเป็นยังไงอะไรไง ว่า ตัวผู้เนี่ยมันไล่ตีตัวเมียไหม
ครับ
แต่ถ้ามันไม่มีอะไรเราก็
อืม
ให้อาหารมันตามปกติแล้วก็ลง
ครับ
ไม่มีอะไรมากเมื่อก่อนสแลนตรงนี้มันยังไม่มีมันจะร้อนมาก ผมก็ขึงไปชั้นตอนนั้นขึงไปชั้นเดียวมันก็ยังไม่ล่มนี่ผมก็เสริมมาไปอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อสองชั้นเลยสแลนครับ
ใช่ใช่ เราสังเกตดู เวลานกฟักไข่เนี่ยตัวเมียไม่ให้ขึ้นไปอยู่พงรัง จะกลางวันจะอยู่ข้างล่างนั่นนะอากาศมันร้อนเกิน ตัวเมียถึงไม่ขึ้นไปกก
อ๋อ ครับ
ก็ต้องให้ความร่มเย็นเขาให้ความชื้นเขา ให้อากาศถ่ายเทอากาศถ่ายเทนี่ก็สำคัญนะ ถ้ามันทึบเกินไปจนไม่มีอากาศถ่ายเทเนี่ยโรค ตามมาละโรคร้ายเนี่ยตามมา อย่างเชื้อโรคมันก็จะแพร่กระจายได้
ครับผมในช่วงสุดท้ายนะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณพี่ต่ายวันนี้นะครับที่ให้ความรู้กับพวกเรานะครับผม อยากให้พี่ต่ายทิ้งท้ายหน่อยว่า ในเรื่องของการเพาะพันธุ์เนี่ยบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องนกกางเขนดงเนี่ยก็อยากจะฝากให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยนะฮะที่กำลังจะ มาเล่นกางเขนดงหรือว่าคนที่เล่นอยู่แล้วเนี่ย ให้คำนึงถึงว่า กระแสการแข่งนกมันมาแรงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนก กางเขนดงเนี่ยมันจะออกจากป่ามาอีกเท่าไหร่เรายังไม่รู้
ครับ
ใช่ไหมฮะ ผมเสียดายตรงที่ว่าถ้าเราเอานกดีๆมาแข่งแล้วปล่อยให้มันแก่ตายใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็จะเสียเปล่าและอีกหน่อยนกในป่าสายพันธุ์ดีๆมันก็จะหาไม่ได้
ครับ
ผมอยากสนับสนุนอยากจะแนะนำพวกที่มีนกอยู่แล้วเนี่ย นกสายพันธุ์ดีๆมาเพาะพันธุ์กันใช่ไหมฮะเพาะพันธุ์
ครับ
อย่างน้อยๆเราจะได้ไม่ต้องมานกรบกวนนกในป่าใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์มันไปด้วย เพราะณตอนนี้เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยที่เขาทำกันเนี่ยเขาเอานกลูกเพาะมาเพาะนกป่าเนี่ยมาเพาะแล้วก็บีดสายเลือดมาจนเป็นนกสาย อย่างน้อยเนี่ย10 กว่านิ้วขึ้นไปทั้งนั้น
ครับ ก็คือหางยาว
ของเรา ใช่หางยาวด้วยแล้วก็ร้องด้วยเล่นด้วยเล่นหางด้วยร้องด้วยนกเขาเก่งแล้วเป็นนกลูกเพาะหมด
หางยาวสวยเลย ครบ ครบเครื่องหมดเลยซึ่งทุกๆวันนี้ในสนามแข่งที่สิงคโปร์นี่จะเป็นนกลูกเพาะทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เลยนะ
นะฮะที่เขาบีดสายพันธุ์มาเนี่ยนะ
ครับ
แล้วสายที่เขาหางยาวทั้งหลายเนี่ยก็คือเป็นนกลูกเพาะหมด
ครับ
นะฮะไม่งั้นเนี่ยก็คือเป็นนกจริงๆเป็นนกของเราเนี่ยแล้วก็เอาไปทำหลายชั้นละ
ครับ
จนได้นกหางยาวด้วยร้องด้วยเล่นด้วยแต่ของเราเนี่ยตามหลังเขา
ครับ
อีกหลายปีแต่ว่าถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ย
เขา
มันก็จะอยู่กับที่แล้วก็โดนเขาแซงไปเรื่อยเพราะตอนนี้
ครับ ทิ้งห่างไปเรื่อยๆพูดง่ายๆ ครับ
สิงคโปร์เขาก็ไม่ได้หยุดนะเขาก็พัฒนาของเขาไปเรื่อยแต่ของเราเนี่ยเราเพิ่งจะเริ่มเนี่ยตั้งกลุ่มที่มาเพาะขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมฮะ ถ้าเราไม่เริ่มกันเพาะ นกป่านกดีๆที่อยู่ในมือพรรคพวกกันเนี่ยผมเชื่อว่ามีเยอะฮะมีหลายหลายคนที่มีนกดีๆเยอะอยากจะแนะนำให้ มาเพาะกันเถอะ
ครับ
นะฮะเราจะได้มีนกดีๆเอาไว้เล่น มันจะได้ไม่ตันไม่อาจจะเหมือน ไม่ให้เหมือนนกเขาชาวไวถ้าเราไม่ช่วยกันบิดสายเลือดเพราะให้มันสายเลือดให้มันดีขึ้น อย่างน้อยเลยไม่ไปรบกวนนกในป่า
ครับ
นะฮะ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะฝากให้มาเพาะกันเยอะๆครับ
ครับสำหรับท่านใดที่ยัง มีความรู้น้อยแล้วก็เริ่มสนใจที่จะเพาะพันธุ์นะครับสามารถติดต่อ ปรึกษาคำแนะนำอะไรได้ที่เบอร์ของพี่ต่ายเดี๋ยวเราให้ไว้แล้วกันนะครับผม
อ๋อยินดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ต่าย
ขอบคุณครับ
ครับ
ดีครับ